4 3 2
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัมาหาตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับกับรายการ
บ
เล่นไปเรื่อย
สี่ผู้
สี่ผู้พิชิตมันชื่อเกมไอ้เหี้ย
<laughs> เหี้ยจบแล้วจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหาตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับกับรายการ
เล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อย
สุดยอดนะฮะแล้วตอนนี้ก็เป็น EP 2 เข้าไปแล้วนะครับผม EP 2 แล้วกับชื่อตอนที่มีชื่อว่า
สี่ผู้พิชิต
ชิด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  เอาละฮะแล้วสำหรับ game นี้นี่กติกาจะเป็นไงนะฮะเดี๋ยวต้องขอเชิญเขียดผู้มีแขก
พี่ แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติ
ครับผมขอเชิญเลยครับ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ของเราเย้
ขอนั่งเลยครับผมขอนั่งหน่อยโอเค
ได้เด้
ก็วันนี้ เราจะ
เย้ ยังไง
ทำการให้สี่คนนี้ครับมา จับ ของ
ใช่
เพื่อที่จะ
อุปกรณ์ไหนวะ
กิน น้ำแดงของเราจากถ้วยเอาของมาหน่อยครับ
แดกยากซะด้วย
ใช่ครับมันจะเป็นของที่เป็นอุปสรรคมากครับ
ในเรื่องอุปสรรคของมันไม่มีไว้กินอ่ะ
ในเรื่องอุปสรรคใช่ครับก็จะมี
อนามัยหน้ากาก
นี่ มีไปเรื่อยครับ
อันนี้ผ้าอนามัยฮะ
หน้ากากอนามัย
ผ้า
เนี่ยนะโอ้โห วันนั้นผมไปต่อยมวยมาผมไม่เคยโดนน็อกเลย
คือยังไงคุณเก่งคือไม่โดนน็อกเลย
ผมใส่กางเกงตัวนี้ไปผมไม่เคยเลย
ทำไมอ่ะ
อ๋อเกงมันบล็อกครับ
โอ้โห ตาย แต่วันนั้นผมใส่ไปนี่ผมโดนตลอดเลยเนี่ย
อ้าวทำไมอะครับ
กางเกงบ็อกเซอร์
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู
ไอ้ที่นี่ขยันหลับเหลือเกิน
game กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป
ง่วงง่วง
จับคู่กันว่าใครจะเจอกับใครโอเคครับ
ไปเลย
นี่
โอ้เอา
โดนอะไรอ่ะ
อย่างนี้อ่ะคือเอาคนแพ้อยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะ
นี่
นั่นสิฮะ
นี่
โอเคมา
โอ้
คือหนึ่งในสองคนเนี่ยรอดอ่ะ
กูก็บอกกูก็
ใช่เหรอ
อ๋อมึงดีใจไหม
รอดใช่
ไม่มึงก็กูอะรอดอ่ะ
ได้ได้
เออ
โอ้คู่นี้อ่อนมากอ่ะ
แล้วไม่กูก็มึง
ไม่กูก็มึงก็แหละตอนเนี้ย
ตอนนี้เอาเดี๋ยว
มาเอาเลย
เฮียทีเล่นก่อนแล้ว
ใช่
ทีเล่นก่อน
มึงโกงไอ้สัตว์
อ๋อ
มึงเอาไงอ่ะ
เออ
มึงเล่นก่อน
ไอ้เหี้ย
มึง
คนแพ้เล่นก่อน
มึงต้อง
แพ้มึง
ใช่ไหมครับ
ไม่จบเหรอ
แพ้
คนแพ้เล่นก่อน
ฮะ
จบครับ
มึงแพ้
ก่อนนะ
โอเค
อ่ะครับผมต่อไปนี้คือการเลือกของของ game แรกกันอ่ะใครจะเลือกก่อน
ให้ตัวโกงเลือกดีกว่าเพราะส่วนมากพระเอกจะไม่ตายตอนจบ
อ่ะหยิบ
สูงไปเฮียกูไม่ถึง
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่กินนมไง
เออนมน้อยอ่ะ
ดูแต่นมอย่างอื่น
ให้ตัวโกงเปิดก่อนดีกว่า
เอ้ยอย่าเพิ่ง
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋ออย่าเพิ่งเปิดนี่หว่า
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่
อย่าเอ้ยเฮียเอ้ยเห็นเอ้ยให้ดูเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่เห็นอ่ะเนี่ยเห็นอ่ะเปิด
โอเคได้ถือไว้
ไอกระดาษยาวๆเนี่ยมันจะมีได้สองอย่างคือ
เปิด มาเปิดหน้ากล้องครับห้าม
ผ้าหน้ากากอนามัย
ไปเปิดหน้ากล้องเปิดหน้ากล้องไป
เปิดดู เปิดหน้ากล้องครับห้ามเปิดดูเองห้ามดูเองคนแรกครับห้ามดูเองครับ
ไป
เอาไงอีก
เจ็ดแม่
บอกแล้วไอ้สัตว์รอดเย้ย
เอาไปครับคนที่สองเปิดตาครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เปิดตากล้องครับ
อย่างเด็ดหน้ากาก
เปิดครับเปิดลงมาอีกลงมาอีก
เทปกาวคืออะไรวะ
กูบอกแล้ว
ไอ้ เหี้ย
กูบอก
อะไรวะ
เย็ดเย
แล้ว
้
กูบอกแล้วหน้ากากอนามัย
แล้วมันดีไหม
โอเคครับ
เทปกาวเงินหนักสุด
นี่ครับ
ผมไม่ตายแน่นอน
โอเคครับนี่ครับ
ไอ้เหี้ยหน้ากาก
คือเหี้ยวะเนี่ยเทปกาวมาพันปากเหรอ
เทปกาวสงสัยไหมเทปกาวทำอะไรคือสมมติอันนี้ได้หน้ากากเนี่ยกาวหน้ากากอ่ะ
ครอบหน้าไว้แล้วมึงได้เทปกาวปิดปากไว้แล้วมึง
มาครอบหน้าไว้ เอาเทปกาวปิดปากแล้วกินน้ำ
คือมึงแข่งกันกินน้ำให้หมด
แล้วกูจะกินยังไงอ่ะ
เอ้ยมันมีวิธี
อ้าว กูชนะแล้วไง
สู้สู้สู้
งี้เออพอเริ่มแข่งก็ถอดออกก็กินน้ำ
ไม่ถอด
ปิดไว้งั้นอ่ะ
มือห้ามจับคือต้องปิดไว้อย่างนั้นแต่ก็กินปกติ
ไอ้สัตว์งี้ก็จบแล้วที่กูจะทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันมีวิธี
ก็มีวิธีอยู่กูลองแล้ว
มึงก็ต้องแช่น้ำจนมันเปื่อยไม่งั้นมึงก็ยูยี่ปากยูยี่ปากอ่ะ
ไอ้ล็อกทำแล้วล็อกทำได้
DJ Bass Remix.
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเราก็จับอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วต่อไป game การแข่งขันของคู่แรก มาดูกันอ้าวคู่หนึ่งพร้อมไหม เฮ้ยตอบดิชิ้นตอบพูดดิพูด
เพราะ
พร้อมนะเริ่ม
ดูไม่ขึ้นเลยเฮีย
พีกว่า
กินเลย
กินแดกได้แล้ว
โอ้ยเอิร์ธรวบแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้โหย โอ้ยมาว่ะ
แข่งเอ้ยยินครึ่งแล้ว อุ้ย อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดอีกนิดเย้ ยกมือครับยกมือครับเอ้ย
หมดแล้ว
ได้ผู้ชนะครับ
game มันขาดไปนานแล้วเอิร์ธ
เย็ดแม่
เราได้ผู้ชนะครับ
game กินฟันอ่ะดูดไม่เข้าเลย
มึงต้องเอาออกมาจากมาอ่อนวะ
เราได้ผู้ชนะแล้ว โอเค
นี่ที่มันแดกไปด้วยไอ้เหี้ย
โอเค
คู่ต่อไปเลยดีกว่า บิ๊กแมตช์เลย
จับเลยครับ
คนแพ้จับก่อนดีกว่า
ยังไม่เล่นเลย
ไอ้ตัดสินเร็วจัง
คนแพ้จับก่อนดีกว่า
เจ้ขอให้ดีขอให้ดี
มาเพื่อนผมเลยรอดแน่นอนคนนี้
เดี๋ยวดูครับ จับคนแรกครับมาเปิดหน้ากล้องเลย
เหมือนกูรู้ชะตากรรมอ่ะ
เปิดเลยครับ
เย้ย
โชว์ อย่าพึ่งครับไอ้นี่เกินครับ คนตีน
ชัดเจน ชัดเจนมาก
อ๋องั้นไม่ต้องสงสัยแล้วครับคนต่อไปครับ
คนแพ้จับก่อนครับ
มาเปิดครับ
กูอยากแดกใบจะทิ้งอ่ะ
ไม่ต้องสงสัยครับมาเปิดครับโชว์ไป
โชว์ไปเลยครับ เราได้อะไร
โอ้โหพาม
โอ้ยสัตว์ตลกปาล์ม
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ครับคู่ที่สองแล้วระหว่างผู้แพ้บิน ที่แพ้ในเรื่องหน้ากากแล้วกับผู้ชนะคนนี้
ครับผม
ดูดีกว่าใครแพ้ใครชนะเผื่
แอมหนึ่ง
อ game พลิก
กูขอพูดได้ไหม
ครับ
มีอะไรครับ
กูต้องเล่นด้วยเหรอ
เล่น
มึงเล่นจริงเหรอ
มันต้องแข่งเว้ยเผื่อมี
โอ้ยเฮ้ย
game พลิกไง
มึงใช้อะไรคิดเนี่ยว่าพริกเนี่ยเฮ้ย
เอาเลยไหม
โอเคครับเริ่มเลย
เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวผมนับ3 2 1เล่นเลยนะ3 2 1ไป
โอ้โหหน้ากากกันน้ำด้วย โอ้โห
นี่ดูเขาค่อยๆจิบอย่างมีมารยาท
โอ้โหไอ้สัตว์เร็วไปแล้ว
อุ้ยบินไปแล้วบิน
บินจะหมดแล้วบิน
มันกลัวหน้าจุ่มน้ำเล่นน่ะ
เอา ได้แล้วสุด บินเอาดิเอ้ยบินเอ้ยบิน
game พลิก
ไอ้ game บิ๊ก
เกมพลิกเกมพลิกเกมพลิกเกมหมดเกมหมดเร็ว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 
game บิ๊กบิน ยังครับยังครับ game บิ๊ก
เร็วเร็ว ชูมือชูมือชูมือ
จบแล้ว
ครับ
จบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เอาดูครับดูน้ำใคร ที่แท้จริงเอาน้ำมา
เอาถ้วยมา
โชว์กันหน่อยครับ ใครเหลือเยอะกว่า
ไม่น่าถาม
วัดดิ
โอ้โหยังจะถามอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยนั่นหกเยอะครับแพ้ไปครับ
ไอ้เหี้ยนั่นแพ้
ว่ามันไม่น่าถามหรอก
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลก่อน
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
น้ำเข้าจมูก น้ำเข้าจมูก
โอ้ย มึงไม่เอากู กูจะได้แดกโอ้โห
เอาละฮะตอนนี้ก็เป็นไงบ้างเรามาถึงช่วงนี้แบบว่าได้ผู้แพ้ผู้ชนะกันแล้ว
แข่งจบแล้ว ผู้แพ้ผู้ชนะครับชูของเลย
แน่ แน
เอากูยังต้องชูอีกเหรอเนี่ย
่
กูต้องชูไหม
ผมชนะครับ
ปากแดงเลย
กูต้องชูไหมหรือยังไง
ผู้แพ้โชว์หน่อยครับทำไมถึงแพ้เพราะอะไร
โอ้มันแพงแต่เรื่องหน้ากากก็แหละ
มาก็เดี๋ยวคนแพ้กับคนแพ้ก็ไปแข่งกันต่อ
ก็ต้องไปเจอเกมสองละ
เอาจริงอ่ะเหมือนเอาหน้าไปชุบน้ำแดงเล่น
คนแพ้มีสิทธิ์พูดครับ
โอ้โหอยากพูดเยอะเลย
ไอ้ขี้แพ้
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 อุ้ย
ไอ้
ไอ้บอลชนะเล่นเลย
ขี้แพ้ ไอ้ขี้แพ้
โอ้ยพูดจริงเกมนี้เปลืองหน้าเปลืองตัวด้วยอ่ะ
จุกเหมือนกัน
มี
จุก
น้ำเข้าจมูกจมูกหมด
สำลักเหมือนกัน
เป็นไงถุงน่องหอมไหมหรือยังไง
จะไปโรงพยาบาลละ หอมเชีย
ไอ้บอลไปซื้อมือสองป่ะอะไรไม่ผิด
มือ
มือสอง
เดี๋ยวเอาเหรอ
มือสอง มือสองสภาพดี 90
ซื้อจากอะไรมิสทิฟฟานี่อะไรอย่าง
จบเอ้ยได้นะถ้าจำอะไรอย่างเงี้ยแหมพ่อจะปาดให้เอี่ยมเชียลากเข้าห้องนะแหมจะบิดจะเลี้ยงหน่อยลูกบิดเข้าไปอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่นะ
ลูกบิดคือลูกบิดไม่มีอะไรจริง
อ่าฮะ
มา
ๆเหนื่อยไหม
ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อดีกว่าไอ้คนสองแพ้สองตัวนี่
สุดยอด ต่อไปแล้วกันเกมสองไอ้พวกขี้แพ้นี่เจอกัน
จะทำไงต่อ
ต่อไปเป็นเกมอะไรนะ
แข่งกันใครจะ
เดือดอยู่เหมือนกัน
ดว งรอดกว่า
พูดจริงอ่ะ แพ้ก็ไม่ได้เลยเกมต่อไปเนี่ย
ก็เดี๋ยวเจอกันเว้ยเด็กแพ้
เจอกันขี้แพ้เจอกันวะ
คนชนะเดี๋ยวไปรอในบ้าน
เจอกันเดี๋ยว
เจอไว้ขี้แพ้
จิบเบียร์รอ
เออปักดีปักดี ชิน100มึงแพ้กูได้ปะเกมนี้แพ้100แพ้กู
ฮะ ลงโทษอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยสนุกมึงแพ้กูแล้วกัน
เหรอ
ขอเถอะ มึงไม่ได้ไปไหนหรอกกูรู้ เชื่อ นะเกมหน้า ขอเถอะมึงแพ้แล้วกัน ขอบคุณนะ
อ้าว กูต้องไปได้ยังเนี่ย
ครับการลงโทษของไอ้ผู้แพ้2ตัวไอ้เด็กขี้แพ้นะครับ
โดน
คือการกินมาม่าในเกมที่2 แต่
กินธรรมดาเหรอ
ไม่กินธรรมดา
ยังไงวะ
แน่นอนต้องจับฉลากในการกินซึ่งมีอุปกรณ์10อย่างอันนี้ที่ว่าดวงใครจะได้กินยังไงก็ ถ้าจับแล้วกินไม่ได้โดนหวดแน่นอน1ทีแบบนี้
ข้าวโอ้ยข้าวไอ้เหี้ยมา
เดี๋ยวแล้วมึงจะจับทำไมของกู
ฝังชุบเลย
ม่าร้อน
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ฝังชุบเลย
ฝังชุบจับก่อนเลยครับ
ให้ปะจับก่อน
อุ้ยกูไม่อยากจับก่อนเลยมึงก่อน
จับมาเลยครับหนึ่งอย่าง
มึงก่อนเลย
มึงแพ้มึงจับก่อน
เอาได้ ไอ้เหี้ยไอ้ขอรอด
จับมาเลยครับหนึ่งอย่างครับ
เอาอะไรวะ
มึงจับ
หลอดมันก็ดูดเส้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ให้กรรมการเป็นคนอ่านครับ
มาไอ้คนชนะดูเลย
หลอดเหี้ย
สนุกแล้ว
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เท
โชว์หน่อยครับได้เลยครับ
โอ้โหออกงี้ก็โอ้โห
อุ้ย
ได้
ได้หม้อ
โอ้โหจบ game นี้มันจบ
ได้หม้อในการกินมาม่าครับ
หม้อครับผม
นี่ครับคนที่สองครับ
คนที่สองได้อะไร
พัตตันบัตรกูจะหาให้ดูไอ้สัตว์
เพิ่งกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งรอเพื่อน
ไอ้ปรุงไม่ได้เหรอ
ปรุงได้ปรุงได้ปรุงไปก่อนได้
ปรุงรอดิ
ยาคูครับผม
ยาคู
ยาคู
ยาคูมอบยาคูให้
มันทำเหี้ยอะไรครับ
มึงก็กินยาคูให้หมดแล้วมึงก็ซดน้ำไปก่อนไงแล้วมึงก็เอาเส้น
มันจะกินยังไงอ่ะ
เฮ้ยกู
มาดูครับ
จะซดน้ำยังไง
มันจบ
มึงก็กินยาคูให้หมดก่อนไงแล้วมึงก็เอาน้ำเอาขวดตักไง
หรือจะเอายาคูให้ใส่มาม่าก็ได้นะแล้วแต่
เฮ้ยอย่าบอกวินไอ้เหี้ยมัน game สมองอันเนี้ย
แล้วแต่คนทำไงก็ได้
แล้วแต่วิธีใช้
ไอ้กูคนก่อนได้ปะ
คนใช้นิ้วคนก่อนก็ได้
ไม่คนจริงก็ไม่ใช่นิ้วคน
นี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเตรียมพาวันนั้น
เอาดิเอาดิ
เช็ดตูดหม้อ
นี่
ขยี้
นี่หาใช่ไหม
นี่หา
เอาเส้นเลยครับนี่สัตว์เอ้ย
นี่หาใช่ไหมครับ
คุณคนด้วยครับ 1 2 3ไป โอ้โหไปแล้ว game ตอนนี้
โอ้โห
ไปแล้ว game
เย้
ไอ้พีชไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ไอ้ฝั่งหม้อจะได้เปรียบอยู่หน่อย
กูยังแกะฝาไม่
ฟังว่า
ๆไปแล้วไอ้ยาคูยัง
ออกเลย
ยาคูยังไม่แกะยังคูยังไม่ได้
แกะไม่ได้ แกะ แล้วแกะ ไป
หมูฝั่งหม้อฝั่งหม้อกินแล้ว
อันนี้แข่งกินยาคูหรือแข่งกินมาม่าครับเนี่ย แหมอร่อยเลยฝั่งนี้
ไอ้ฝั่งหม้อนี่ซดใหญ่เลยครับ อุ้ยซดน้ำ
โดนนะโดนนะ
ซดน้ำ
โดนนะหน่อยครับ
ซดน้ำไปก่อนซดน้ำไปก่อน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมครับจับไหมครับ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอะไร
จับไหม
เปลี่ยน
ตัดเปลี่ยน
จับจับ
เอาหน้ามา
ตีก่อน
เอาหน้ามาตีก่อน
ตีก่อน
โอ้ยอร่อยจัง
ตีแรงหน่อยแรงเอาใหม่
จับ กูดูเอง
รอก่อนครับรอฝั่งนู้นจับกัน
เร็วๆไอ้เหี้ยกันไกลครับ
โอ้
ไกลครับเอาเลยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะ
ไอ้พี่หกไอ้พี่หก
อ้าว
หกเหี้ยอะไรมันตักไม่ได้
หกเปลี่ยนของเลยครับหกเปลี่ยนของ
ผมเปลี่ยนของครับ
หกเปลี่ยนของครับ
ผมเปลี่ยนของ
หกต้องเปลี่ยนของครับตีหน้าหนึ่งทีครับ
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยจับเลยครับ
โอ้ยเหี้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ครับ
มาจิ้มฟันครับ
เอ้ยมาว่ะ
ให้ไปอันเดียว อันเดียวครับ
มึงพูดจริงไหมเนี่ย
อันเดียวครับ
อันเดียวครับ
อันเดียวครับกินเลยครับ กินเลยครับ
ได้ว่ะเฮียได้ว่ะ
กินเลย เฮ้ยมือโดนอะไรมือโดนเปลี่ยนครับ
มือโดนเส้น
เปลี่ยนหยุด
หยุดครับหยุดครับ หยุดครับเปลี่ยนของครับหยุดครับตียังตียัง
กูไม่ได้พี่เลยโอ้
ตียัง เปลี่ยนของครับ
ไอ้เหี้ยกิน
หยุดครับหยุดรอเพื่อนครับ
สนุกแหละเตาะไข่เลย
เอาไข่ออก
ดูครับ
หลอดชาไข่มุกครับ
โอ้โห
หลอดดูดครับหลอดดูด เล่นครับ โอเคสูดน้ำ สูดน้ำ เฮ้ยฝั่งหนุนเส้นหกไอเอิร์ธน่ะหกลงขอบน่ะดูดิน่ะลงขอบอ่ะแม่งหกหยุดครับหยุดครับ
หกแล้ว หยุด นี่ นี่ก่อนป่ะเป็นเอ้ยลืม
ตี มีดวงมีดวง
นี่ได้ไง
มีดวง จับเลยครับ โซดามาเพิ่มน้ำต้องเทน้ำเพิ่มนะโซดา
อยากได้โดนไข่อ่ะ
มึงว่าปะเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ยจริงเหรอเนี่ย
โซดาครับ
โอ้ย
<laughs> เปิดเลย
เอ็ดมึงพูดจริงพูดเล่น
จริงครับเดี๋ยวใส่มาม่าไป
โอ้อยากให้ทุกคนจับตามองเลยดีกว่า
เทไป เทไป
โอ้โหมีฟอง
เทไป เทไป โอ้ยล้นครับใส่ไฟฝั่งนู้นครับล้นต้องเติมครับ
โอ้ยเติมนะต้องเติม
ให้กรรมการครับกรรมการฝ่ายคนกลาง
ล้นครับ
เหี้ยของมึงเนี่ย
ล้นครับมัน
เติม
แล้ว
ล้นครับ
มันล้นมันล้นมันล้น
กูโดนได้ไงเนี่ย
ฝั่งนู้นมันล้นครับเอาขวดให้เขาไปครับกินจับของไหม
มันล้นมันล้น มึงไม่น่าถาม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
คำนี้ไอ้สัตว์
เปลี่ยน
หยุดหยุดครับหยุดครับ
ไม่อ้วก
ฝั่งนู้นเปลี่ยนครับ
ไม่อ้วก
ฝั่งนู้นเปลี่ยน
ไม่อ้วก เปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนจานได้ไหมไอ้เหี้ย มันเปรี้ยวอ่ะ
จะเปลี่ยนจริงๆไหม
ได้เลยครับ
คัตเตอร์บัต
คัตเตอร์บัตครับ
มึงก็มี
เอาไปครับคัตเตอร์บัตครับ
ใจดีเราให้สองอัน
โอ้ย
โอเคครับเริ่ม
มึงควรให้ตั้งนานแล้ว
ไอ้เหี้ย
ต่อครับ
เปลี่ยนไหม
เริ่มครับ
ไม่เปลี่ยนดูได้หมดเลย
มาถ้วยหนึ่งแดกนานวะ
ไอ้เหี้ยปกติแดกแป๊บเดียวเสร็จนะมึงแดกกันนาน
ไอ้สัตว์ถ้าทำนี้เข้าปากกูทำไงเนี่ย
โอ้ยลิ้นไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะอ้วกเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งขึ้นจริงๆ
กันไกลมากันไกล
เย็ดเก้กันไกลก็มา
แล้วกูได้ไข่กูต้องต้อไข่ลงไปใช่ไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ
<laughs> กูว่าแล้วกูไม่เอาหรอก ลิ้นไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย น่ามาเหี้ย
มึงไม่น่ามากูไม่น่ามากับมึงเหรอ
โทษนี่ไม่เกี่ยวกับกินปะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ว่าเจ็บแสบมากกูบอกไงเนี่ย
ไม่เกี่ยว
กูยอมเจ็บดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกินไม่ไหวว่ะอยู่ตัวอ้วกนะ เอมา
พี่เกม
พลิกเกม
น้ำมาตัวเหี้ยเลยบอกให้แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ ตะขย้อนพอน้ำเนี่ย
เออกูจะอ้วกแล้วเนี่ย
มึงจับได้โซดาเองอะ
เหี้ย
ได้ไข่มาแล้ว
พลิกเกมมา
เปิดครับ
ไม้แบต ไม้แบตไปเลย
ไปเลยครับกินครับกินต่อครับ
ควานไม่ได้ด้วยสภาพ
กินต่อเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ครับผมก็ตามนั้นแหละครับ
เฮ้ย
ไข่ไก่
จบแล้วชินยอมแพ้กูซะ
เอาคนชนะได้หวีครับ
คนชนะก็เอาหวีไป
หวีครับ โอ้ย
กินเลยครับ
โดบเนี่ยโดบเนี่ย
ตีหน่อยตีหน่อย
กูต้องมีเซ็นเซอร์กูอ้วกจริงอะ
โอ้ยไข่
ตี
อย่าหยุดกินให้หมดกูจะลงโทษแล้ว
กินต่อครับ กินก่อน
เฮียตอนแรกว่าจะกินดีๆ
เออเฮียมึงอะไอ้ควายโซดา
กูเฮียเนี่ย
กินดิ
มึงอะแล้วกูโดนโซดาได้ไงกูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
กูว่าโดน อย่าพูด
<laughs> กูโดนได้ไง
กินกินอย่าเถียง
เกมก็คือเกมไอ้เหี้ย ละเอียง
รู้สึกกูแล้วเอาแล้วตอนนี้
เอาเลยหมดเลย
อีสัตว์
พอได้ไหมครับ
ได้ดูหน้าดูหน้า ดูหน้ามันได้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเหี้ยตาแดงว่ะเฮ้ยแบงหลังนะอย่าอ้วกใส่กู
รู้แล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
อู้ขยอดมาแล้ว
ยอมซ้ายหนู
ไม่ยอมไม่ยอมแดกให้หมดแล้วกัน
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์ท้ากู เย็ดแม่
เอาดิ
เกมนี้มันเถื่อน
เฮีย
อ้วกแล้ว game จบทันทีครับผู้ชนะมาแล้ว
โอ้ยไม่ไหวว่ะเหี้ย โอ้เดี๋ยวมาละ เออไข่เลยเหี้ยโตคาวเลยเหี้ย
จกได้นะจกได้นะ
จกครับมีบริการจกคอครับ
น้ำตกล็อกมาเลยไอ้เหี้ย
มีบริการจกคออ้วกครับ มีบริการจกคออ้วกครับ
จกได้นะ
มีบริการจกคออ้วกครับ
อ้วกอะไรเหี้ย
มีบริการจกคออ้วกครับ
ยังถ่ายกันได้เหี้ย
ครับ
เนี่ยคนดวงซวยที่สุดมาใกล้
เราจะไปดูบทลงโทษ
เดี๋ยวไปดูบทลงโทษเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ไป
game เมื่อกี้ก็อันนี้คือบทลงโทษ
เราได้คนแพ้มาแล้ว
น้องมีนคนเดิมอีกแล้ว
นี้เราก็จะมาทำอะไรต่อ
เราก็จะ
เอา
ไว้หนีบ
หนีบตามหน้าครับโอเคครับหนีบไป
เดี๋ยวสบายดีฮะช่วงนี้สบายดี
อากาศมันร้อนหน่อย
อากาศกำลังดีใช่ไหมช่วง
ไม่หนีบหน้ามึงหนีบหน้ามัน
กูลอง test ดูเจ็บ
เนี่ย เพื่อนชวนคุยไม่คุยไง
ยิงไง
ดัง
ออกเทปลองเทปแล้วเริ่มไม่อยากคุยแล้ว
ยิงแล้ว
เนี่ยผมมีที่หนึ่งแนะนำมากเลย
ตรงไหนครับ
คือโดนแล้วน้ำตาไหล
แน่นอน
ที่ไหนเฮิร์ต อ๋อปีกจมูก
อย่าครับอย่าหลบ
โอ้โห อุ้ยสายตาเขาเปลี่ยนนะ
ยังไม่ทันปล่อยเลย ยังไม่ทัน
ปล่อยเลย เฮ้ยน้ำทำไมน้ำอะไรไหลจากตา
ได้ไงเมื่อกี้
เหงื่อไม่มีอะไร
อ๋อ โอ้ดูน่าสงสารมากครับผมโอ้ พูดอะไรไม่ได้ด้วยร้องสักแอะก็ไม่ได้
เจ็บ
โอ้
น้ำลายไหลอ่ะน้ำลายไหล
ร้องสักแอะก็ไม่ได้ครับผม
ทำตา
เฮ้ยเดี๋ยวบอด
เออถางตาหน่อยจะหลับแล้วน่ะจะหลับแล้วน่ะถางตาเขาหน่อย อย่าครับอย่าอื้ออะไรครับ อื้ออะไร
ตอนไปทำเขาอะไม่คิด
โอ้ย
ตอนไปทำเขาอะไม่คิด
ทำอะไรครับ
ที่เพชรบูรณ์อะไปกับผม ผมไปเที่ยวมาพอดีติดลูกศิษย์ไปด้วยอะปิดประตูห้องเงียบกิ๊บ
แล้วทำไมไม่ห้าม
ก็ไม่เปิด
ไม่ห้ามครับ ไม่ห้ามครับ
ผมไม่อยู่กับมัน
ชัดเลยคราวนี้
ครับผมแต่ผมรักครอบครัวจริง
ถ้าหนีบจะหนีบหมิ่นมากเดี๋ยวมันจะเจ็บครับต้องหนีบเต็มๆเลย
โอ้ยกันบอด
ได้
ตาโตแล้วเราเนี่ย
เพื่อนพูดด้วยก็ไม่พูดเพื่อน
เสริมดั้งหน่อยเสริมดั้งหน่อย
เจ็บดังเจ็บ
เสริมดั้งหน่อยเสริมดั้งหน่อย
อย่าสำออย
เนี่ยมึงเอาเข้าออกกันเงี้ยมันเจ็บกว่าเดิมอีก
ช่วยไม่ได้มันไม่นิ่ง
อุณหภาค
เช็ด
ผม
เช็ด ชี้หน้าแปลกๆอ่ะ
ชี้ทำไมชี้ทำไม
อันนี้เดี๋ยวให้ พอแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด เหลืออีกอันหนึ่ง
เหลืออีกอันนึงอ่ะมานน
เอาซีดๆเลยอ๋อเอาหู
อื้อหือ
เอาหูอ๋อมันบอกเอาโอ้หูมันไม่ยิ้มหรอกโอ้หูโอ้หู
ยอดโอ้โห
โอ้หู มันบอกโอ้หู เอาหูมันบอกเอาหู
ซีดบอกซีดบอกซีด
อ๋อชอบ
อ๋ออีกฝั่งหนึ่ง
ชอบอ๋อ
ซีดอ่ะ ยังครับยังครับ
อะไรนะเอาอีก
อ๋อเอาอีก
อ๋อเอาอีก
อ๋อมันบอกให้เปลี่ยนตรงนี้มันไม่เจ็บเปลี่ยนใหม่
ตรงนี้เหรอ
เออตรงนั้นมันไม่เจ็บเปลี่ยนใหม่มันบอก เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนชี้ตรงไหน อ๋อตรงนี้อ๋อได้
อืม
จับไว้ครับรู้สึกหัวจะแตกนี่หัวจะแตกใช่ป่ะ
โอ้โห
หัวแตกเหรอ
พันไว้พันไว้
หัวแตกเมื่อกี้เดินโขกอ่ะเดินโขกเออเดี๋ยวสมองไหล
พอแล้ว
สมองไหลหัวแตก
อืม
ลำบากไหมตอนแกะ
อืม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 
ฮะ
เนี่ย
ชอบใจ
ไม้นะเนี่ยเนี่ยวงไม้นะเนี่ย
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ผู้ป่วยความจำเสื่อม
โอ้
ไหนดูปากครับโชว์ปาก
อุ้ยปากอมชมพูเลย
ทาเล็บไหม
หนังสารเลยอ่ะ
เจ็บชิบหายเลยเฮีย
มึงไปตัดเอาผมมันทำไมอะบอลเอาตัดผมนี่หว่า
เอ้า จริงนี่หว่า มีอะไรฝากกับแฟนๆครับ
แตงโมครั้งที่แล้วเป็นไง
เขาหน้าให้หนักครับผม
เอาหน้าเอาให้หนักนี่คือเอาใครครับ
หนัก
คนอื่นนะผม
อ๋อขอดูปากหน่อยครับโชว์ปากกับกล้องมุ้ยไปดูดปากใครมาเนี่ย ไปดูดปากใครมาครับ
โอ้ยดึงออก
เออค่อยๆออกครับค่อยๆออก
โอ้ยเฮ้ย
รวบเลยรวบ
อย่าดึงอย่าดึงนะเว้ย
ไม่ดึงไม่ดึง
รวบ
โอ้ยโอ้โอ้
โอเคครับ
ไอเสียงลายใครไม่ปิดเนี่ยไม่คุณภาพฮะ
ไหวอาร์ต ใช่ไหม
กู
อ้าวแกะแล้วเขามึง
ก็ดึงปึ๊ดเดียว
ปึ๊ดเดียวเฮียผมหลุดเลย
ไม่หลุดหรอก
ตัดผม
โอ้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 อันหนึ่งค่อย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  กู
จะกลัวทำไม
กูกำลัง
จะกลัวทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันหนึ่ง
ยัดแม่เอิร์ธมึง
กูประคองอยู่กูประคองอยู่กูประคองอยู่
โอ้ย
กูประคองอยู่กูประคอง
โอ้ยไอ้บอลแน่เลยนั่นเลยเงี้ยโอ้ย
กูประคองอยู่กูประคองอยู่
ยัดแม่ผมกูแน่เลยเฮีย
กูประคองให้อยู่ใจเย็นเออ
โอ้ย เออเฮ้ยเฮียขาวหน้าฮะ
ฝากกับกล้องหน่อยครับ
ขาวหน้าเอาให้หนักเลยครับผม
ฝากถึงไอ้สามตัวนั่นน่ะ เจอกูแน่ฮะ
เจอกูแน่จริง
ถามก่อนคลิปเวลาพูดอย่างนี้หรือเปล่า
เฮียไม่สวยอย่างวะเฮีย
อ่ะ
โอ้ยเฮีย
มีแค่นั้นแหละเฮีย ไม่มีแล้ว
โอ้ไม่ต้องถ่ายชัด
I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.